สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> เด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับ สู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับเพจของ เด็กผีสายอวย วันนี้ครับเพื่อนๆคุยก่อนเกมนะครับผม คุยก่อนเกมครับ แมนยูนะครับผมกับ เบรนท์ฟอร์ดเนาะ แมนยูเบรนท์ฟอร์ดพรุ่งนี้นะครับผมแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆทุกคน รอชมเกมนี้มากๆนะครับสำหรับตัวผมเองผมก็รอนะ เพราะว่ามันเป็นเกมแรกที่ <coughs> ขอโทษด้วยครับ มันเป็นเกมแรกที่หลังจากปิดอะไรนะเขาเรียกปิด <laughs> ไม่ใช่ปิดเทอม หลังจากที่เราปิด หยุดเตะนะครับพักเบรกทีมชาติไป ก็กลับมาเตะในรอบสัปดาห์ 2 สัปดาห์นะครับผม แน่นอนครับตัวผมเองผมรอชมเกมนี้นะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ เฮ้ยมันมีข่าว ก่อนหน้านี้นะครับ ตอน พักเบรกทีมชาติมันมีข่าวปลดโค้ชนู่นนี่นั่นมามากมาย แต่ก็ บอร์ดของเราไปต่อกับเอริกเทนฮากผมก็เลยอยากเห็นครับว่า ต่อจากนี้นะครับผม เอริกเทนฮาก จะทำทีมไปแนวทางไหน แล้วก็ หลายๆอย่างที่ มันสะท้อนในช่วงพักเบรกทีมชาติครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นอาการบาดเจ็บ <laughs> ใช้คำผวนนี่แหละ อาการบาดเจ็บของผู้เล่นนะครับผมสไตล์การทำทีมของเอริกเทนฮากมันจะชี้ชัดได้หรือเปล่าในเกมนี้นะครับ ก่อนไปฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมครับรบกวนเพื่อนๆด้วยที่แวะเวียนเข้ามานะครับผมรบกวนกด Subscribe นะครับผมใครชอบก็กดไลค์ให้ช่องเล็กๆของเราด้วยครับ ช่องของเด็กผีสายอวย LSW แฟนผีครับ ก่อนเกมนะครับผมเรามาฟังกันดีกว่าสำหรับตัวผมเองเนาะเราไปเริ่มต้นที่ ผู้เล่นบาดเจ็บแต่ละคนนะครับผมว่าณตอนนี้มันมีใครที่น่าจะกลับมาได้ ใครที่มันไม่น่าจะกลับมาเลย <laughs> นะครับแน่นอนครับผู้เล่นบาดเจ็บของแมนยูตอนนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะสำหรับผมนะในช่วงต้นฤดูกาลที่ผู้เล่นอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะ แล้วก็ส่วนมากจะเจ็บไม่หนักครับเจ็บออดๆแอดๆซะเยอะมีเจ็บหนักแค่โยโรเนาะ เดนิโยโรนะครับแล้วก็มีล่าสุดก็ มันมีข่าวออกมาแล้วนะครับเรามาไล่เรียงกันนะครับ ใครที่เจ็บบ้างโยโรนะครับที่มีข่าวเนาะ โยโร อันนี้คือยาวๆแน่นอนนะครับผมก็คือผ่าตัดเพิ่งถอดเฝือกได้นะครับมีแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เจ็บล่าสุดนะครับเจ็บกล้ามเนื้อนะครับผมไม่รู้ว่าจะกลับมาทันหรือเปล่าในเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดนี้นะครับมีใครบ้างอีกอะลูกชอมาเลเซียนะครับผม มี เมนูนะครับผมมี กานาโช เจ็บเล็กน้อยนะครับแล้วก็ฮอยลุนเจ็บเล็กน้อยอามัดเจ็บเล็กน้อยนะครับผมอันนี้คือก่อนที่มันจะพักเบรกทีมชาติด้วยซ้ำนะครับที่มันมีข่าวผู้เล่นอาการบาดเจ็บเหล่านี้ออกมาแล้วก็มีความคาดการณ์มีคนคาดการณ์นะครับมีผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศมาคาดการณ์ว่านักเตะเหล่านี้ ในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเอริกเทนฮากอาจจะไม่ได้ใช้พวกเขาก็เป็นได้นะครับทีนี้นะครับคือข่าวล่าสุดณวันนี้นะณวันนี้นะครับผมก็คือ คนที่จะพร้อมกลับมานะครับผม มันมีอยู่2คนก็คือมัสราอุยกับทางเมนูนะครับแต่ก็ ข่าวก็พลิกไปอีกนะครับเมนูเจ็บเป็นเดือนเลยทีเนี้ยนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมแต่คนที่กลับมาอย่างมัสราอุยครับแน่นอนสำคัญนะ สำหรับผมคือสำคัญมากทำให้แผง back four แผงเกมรับอะแผง back four ของเรามันยังแบบ ยังมีตัวจริงอยู่1ตัว นะครับผมที่ยังพอเล่นได้นะครับผม ทีนี้นะครับผม11รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่ตัวผมเองคาดหวัง แล้วก็คาดการเลยนะว่าเอริกเทนฮากจะใช้ชุดนี้ เป็นหลักนะครับผมหลังจากนี้เลยนะน่าจะใช้ชุดนี้เป็นหลักไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็ผมอยากเห็นผู้เล่นบางคนได้ลงเหมือนกันนะครับ ผู้รักษาประตูแน่นอนครับอันเดรโอนาน่า ลงแน่ๆไม่ต้องคาดการอะไรมากมายครับลูกรักยังไงก็คือลูกรักอันเดรโอนาน่าได้ลงแน่ๆส่วนคู่เซนเตอร์ครับผม คิดว่านะน่าจะใช้เป็นตัวจริงไปเลยก็คือลิซันโดมาติเนสกับมาไทเดลิกนะครับผม แบ็คขวาเป็นมัสราอุยครับเมื่อมัสราอุยกลับมาก็ต้อง ให้มัสราอุยลงนะครับแบ็คซ้ายดาโลครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่อะไรทั้งสิ้น <laughs> สำหรับดาโลนะ ส่วนตรงกลางอันนี้น่าดูนะครับถ้า เราขาดเมนูจริงๆอ่ะขาดเมนูนะ เราขาดเมนู อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเราขาดเมนู ผมอยากเห็นแบบนี้ ผมอยากเห็น คาซิมิโร่ จับคู่กับ อูกาเต้ ส่วนตัวนะอยากเห็นคาซิมิโร่จับคู่กับอูกาเต้ครับแล้วเบอร์10เป็นบรูโน่ เฟร์นันเดส ผมอยากรู้ว่าเอริกเทนฮากจะใช้บรูโน่ เฟร์นันเดส ในสไตล์ไหน สไตล์ที่เล่นเหมือนกับโปรตุเกสหรือเปล่า แน่นอนครับคือเขาได้ รางวัล Man of the Match เนาะกับโปรตุเกสในเกมที่ผ่านมา ที่เขาแอสซิสต์ให้เบรนาโด ยังสวยเลยครับพักอกกลับมาลูกนั้นคือแบบโหสุดจัดคาร์ดบอลบรูโน่แม่งมันยังสูงอยู่อะ แต่ผู้จัดการทีมของเรา <sighs> นั่นแหละครับไม่ยอมใช้นะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสในตำแหน่งอะไรประมาณนั้นไม่ยอมใช้ทักษะของบรูโน่ เฟร์นันเดสออกมาได้เต็มที่เพราะว่าบรูโน่แม่งก็หงุดหงิดเหมือนกันอะที่อีริกเทนฮากจับเขาเล่นในบทบาทอะไรประมาณเนี้ย นะครับเขาอยากเล่นอีกบทบาทหนึ่งแต่ว่า เอริกเทนฮากจับเขาเล่นอีกบทบาทหนึ่งมันก็อาจจะเกิดแบบหงุดหงิดแหละนะครับส่วนตัวผมเองถ้าเป็นผมเองผมก็หงุดหงิดนะคือผมทำได้แบบหนึ่งแต่ผู้จัดการทีมกลับสั่งให้ผมทำอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นผมเองผมก็หงุดหงิดนะครับ ส่วนข้างหน้า ถ้าอันนี้นะถ้าวงเล็บใหญ่ๆว่าถ้า กานาโชบาดเจ็บเล็กน้อย รัสมุส ฮอยลุนบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับผมอามัดเดียโรบาดเจ็บเล็กน้อยผมอยากให้3คนนี้พักซะก่อนนะแล้วก็เอาตัวที่เล่นได้ลงนะครับไม่ฝืน ให้นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยลง ให้เขาแบบนั่งดูเกมก่อนถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆคุณอยากเปลี่ยนเกมคุณอยากเอาตัวจริงเหล่านี้ลงค่อยเอาลงครึ่งหลังก็ได้หรือ60นาทีผ่านไปค่อยเอาลงก็ได้ ตัวที่ผมอยากเห็นครับหน้าเป้าเป็นโจชัวเซิร์กซี่นะ เซิร์กซี่เล่นหน้าเป้าครับแล้วก็ ซ้าย มาคาราฟอร์ด ขวานะครับอันโตนี่ เอาลงแบบนี้เลยเอาลงไปแบบนี้เลยสำหรับผมเองนะคือผู้เล่นเราพอเว้ยทดแทนแต่ละตำแหน่งได้นะครับในตำแหน่งที่เขาเองถนัดหรือ ในตำแหน่งที่แบบเฮ้ยมันพอเล่นได้ นะครับผมแล้วก็มันเป็นนักเตะที่คุณซื้อมาด้วยไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีหรือว่าเซิร์กซี นะครับบอส รบกวนแบบนี้ได้ไหมนะครับแต่ผมคิดว่าแม่งเทนฮากฝืนลงว่ะ ฝืนเอาฮอยลุนลงฝืนเอา อามัดเดียโลลงแล้วก็ฝืนเอาการาโชลงแน่ๆไม่รู้จะสลับตำแหน่งกันยังไงแต่ว่า3ตัวนี้ผมว่าแม่งอีลิทเทนฮากเอาฝืนลงแน่ๆ แต่ส่วนตัวผมเองนะผมไม่ฝืนเว้ยผมไม่อยากให้ฝืนเอาลงอ่ะผมอยากให้ตัวที่แม่งฟิตๆอ่ะมันลงไปเลยนะครับผมแล้วก็เก็บตัวที่แบบบาดเจ็บไว้ก่อนถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนเกมอยากอะไรขึ้นมาครึ่งหลังเรายังพอ แก้เกมได้โดยเอานักเตะที่แบบเข้ากับสไตล์บอลของคุณหรือว่าเล่นได้ดี ลงไปนะครับผมและอีกหนึ่งตำแหน่งที่ผมอยากเห็นนะก็คือแบ็กซ้ายครับ แบ็กซ้ายถ้ามัสราอุยนะมันมีข่าวว่าเขาไปผ่าตัดใช่ไหมแต่ว่าเขาพร้อมที่จะลงในเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดถ้าเราอยากพักมัสราอุยจริงๆอ่ะ ผมเชียร์แบบนี้นะอีริคเทนฮากก็คือเอาดาโลกลับไปเล่นแบ็กขวาครับแล้วแบ็กซ้ายอ่ะ แบ็กซ้ายนะ มีดาวรุ่งให้คุณใช้งานอยู่ ลองดูไหมแฮร์รี่อามาส น่าลุ้นนะเอาแฮร์รี่อามาสลงครับแล้วก็ โยกดาโลนะครับที่เล่นแบ็กซ้ายอยู่ไปเล่นแบ็กขวาเหมือนเดิมผมว่ามันน่าจะดีนะ ผมว่ามันน่าจะดีนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ11รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่ผมจัดวันนี้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยปรับเปลี่ยนกันได้ครับตามสไตล์ของเพื่อนๆแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเองผมอยากเห็นแบบนี้ไม่รู้ว่าบอสของเราจะเห็นเหมือนกับที่ผมเห็นหรือเปล่า เนาะนะครับผม ส่วนนะครับเบรนท์ฟอร์ดถ้าเกมเนี้ย เราแม่งแพ้ นะ มันจะเป็นเกมที่ มันจะเป็นเกมที่ย่ำแย่มากนะครับผมคือไม่รู้สิเราแพ้มากี่นัดแล้วอะแล้วเราจะแพ้ต่ออีกเหรอ ถ้าเราแพ้เบรนท์ฟอร์ดเกมเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่แน่เหมือนกันนะเกี่ยวกับอนาคตของบอส ไม่แน่เหมือนกันเกี่ยวกับอนาคตของเอริกเทนฮากครับต้องมารอลุ้นกันว่าเราจะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้หรือเปล่าเตะที่ไหนเตะที่ เดี๋ยวนะ โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือเปล่า นั่นแหละนะครับผมสนาม ปึ๊บเดี๋ยวนะ ขออนุญาตติ๊กเข้าไปดูก่อน เตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเตะที่บ้านด้วยครับ คือถ้าเกิดคุณไม่ชนะเบรนท์ฟอร์ดเกมนี้คือเทนฮากแบบ จากเก้าอี้ที่แม่งไฟลุกอยู่แล้วอะ ขาหักเลยนะทีนี้ ขาหักเลยนะ คุณจะพยุงเก้าอี้ของคุณได้ไปนานขนาดไหนไม่รู้ถ้าเกิดว่าคุณแพ้เบรนท์ฟอร์ด อย่าแพ้เลยเอริกเทนฮากผมเชียร์ให้คุณไปต่อนะพูดอยู่นี่คือเชียร์ให้คุณไปต่อเชียร์ให้คุณทำทีมต่อแล้วก็พัฒนาทีมนี้ต่อไป ผมรู้ครับว่า กลุ่มทุนอีดีออสบอร์ดชุดนี้ ยังเขาเรียกว่าไง ยังไม่มีความคิดที่จะปลดนะครับผมเอริกเทนฮาก จากตำแหน่งกุนซือเพราะว่ามันเสียมากกว่าได้อะ ถ้าลองคำนวณดีๆนะ คือมันเสียมากก็ได้เอดีออสไม่ยอมอยู่แล้วครับในเรื่องของเสียผลกำไรเสียผลประโยชน์ที่มันมากกว่าได้ ผมคิดว่า นู่นแหละนะครับจบท้ายซีซั่นหรือไม่ก็ในช่วงของ เดือนมกรานะครับผมตลาดหน้าหนาวเราถึงจะได้เห็นข่าวเกี่ยวกับผู้จัดการทีมอีกครั้งนะครับในช่วงนี้เราก็อดทนดูครับ คือแฟนผีต้องอดทนมากช่วงนี้คืออดทนดูเอริกเทนฮากไปเรื่อยๆแล้วก็คอยเชียร์ทีมไม่ให้แพ้หรือว่าย่ำแย่ไปมากกว่านี้ครับ ในลีก ในคืนนี้ในส่วนตัวผมเลยนะคือในลีกอ่ะ ผมไม่ได้เชียร์อะไรมากเลยถ้าเกิดว่าเราชนะได้คือดีนะครับเราเสมอได้ก็ โอเคแต่ถ้าเกิดเราแพ้คือแย่มากนะครับผมสำหรับตัวผมเองนะส่วนในบอลถ้วยเราเสมอมา2นัดแล้วอ่ะผมอยากให้เอริกเทนฮากแบบทำทีมแบบเข้าไปรอบลึกๆของบอลถ้วยหน่อยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับสไตล์การเล่นของเอริกเทนฮากแต่ผมคิดว่าเอริกเทนฮากแม่งต้องควักทุกอย่างที่มี ออกมานะครับแต่ไม่รู้ว่านักเตะนะไม่รู้ว่า นักเตะจะยอมเล่นเพื่อ บอส อีกหรือเปล่า นั่นสิเพราะฉะนั้นเกมเบรนท์ฟอร์ดเกมแรกหลังจากที่เราหยุดทีมชาติมาเป็นเกมแรกอะ ปฏิกิริยาของผู้จัดการทีมปฏิกิริยาของนักเตะมันจะเป็นยังไงบ้างอันนี้คือสิ่งที่ผมรอชมครับ นี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับใครที่คิดเห็นเหมือนกันคอมเมนต์บอกกันทีครับใครที่คิดเห็นไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ในช่องของเราครับ LSW แฟนผีเพจของเด็กผีสายอวยอย่าลืมนะครับใครที่ดูจบคลิปกด Subscribe ช่องให้เราด้วย วงเล็บไว้ว่านี่คือความคิดส่วนตัวล้วนๆนะครับผมก็ ชื่นชอบกันกดไลค์ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย